สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับ ด้านหลังของผมคือตู้ไฟเบอร์นะครับพร้อมกับลำโพง Rockfordfosgate รุ่น Prime Series นะครับซึ่ง ซับวูเฟอร์รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้ทำการผมได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ที่จะวัด ให้เห็นว่าการตอบสนองของลำโพง Rockford รุ่นนี้เมื่ออยู่ในพื้นที่ตู้ใบ ไฟเบอร์ที่ปริมาตรไม่มากนักเนี่ย เขาจะทำงานในความถี่ต่ำได้ไหมและไปจบสิ้นอย่างไรเอาไปชมกันเลยครับผมจะเปิดเฉพาะลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ ให้เห็น นะครับช่วงสั้นๆแบบนี้เองนะฮะ เอาละครับมาชมกราฟกันเลยครับ นี่ครับ อ่า ทราบว่าจะเห็นชัดไหมนะฮะ การตอบสนองความถี่ก็เริ่มที่ประมาณ ยี่สิบสาม เฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบสาม เฮิรตซ์ก็จะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เส้นกราฟค่อนข้างราบเรียบนะครับแล้วก็มาจบเอาที่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ก็เริ่มลาดลงแล้วนะฮะ ครับก็ เป็นไปตามที่ผมตัดความถี่ไว้ใน ดี เอส พี นะครับ นี่ก็คือลำโพง Rockford นะครับตอบสนองความถี่ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เมื่ออยู่ในตู้ไฟเบอร์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวให้ฟัง ความเร้าใจของพลังเบสต่อไปครับ
คืนเดือนผ่านใจฉันยังรำพึงถึงเธอ สิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ
ฮักผู้ใดอีกบ่หลีกทางให้หม่อมพะนางได้อย่างต่อแม่นอายสิเจ็บส่ำใด คัน บ่ฮักจักเป็นหยังจังมาตีแถลงเว้า
Alone. Remember, we have wings. As long as air is air to breathe and music left Unsung.